สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับนายดินดำสิ่งศักดิ์สิงห์ทองครับ บ่ได้ลงคลิปโดนนะครับสิลงให้เบิ่งมื้อนี้ เบิ่งได้บ่ได้ มามามาขึ้นขึ้นยาบานั่น ขึ้นยาบานั่นน่ะ ขึ้นยาบานั่นเร็วเร็ว
เดี๋ยววันอาทิตย์เอารถไถมาอยู่
โอ้แรงเนาะวะ โอ้แรงเนาะวะ
ต่างเรียนปัญหาครับทีมงานนี้ครับ
<laughs> ให้หลอกให้ได้ ให้ถึงมันนะ มาแล้วพี่น้องนะครับ
เราจะมาใส่มัน
ฮะ
งานผู้สาวสิ
คอยแล้วว่ามันสิกลับไปถึงเลิกพุ่นคนไปจอดถ่ายท่านเลิกพุ่นนะ ตัวโปโปมาไม่พาน้ำไม่พาน้ำมากันโอ้ยมาพี่เหรอ มาแล้วพี่น้องครับนะครับซูเปอร์ เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ อุ้ยงางไว้พี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งข่อยว่ามันรถเจ้าโข พวกน่ะพวกน่ะ ใส่เตาใส่กระต่ายมาพี่น้องโอ้ข่อยว่ามันรถเจ้าโข หนุ่มน้อยร้อยโลครับคนขับ เน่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  โอ้ โอ้จวดขนาดพี่น้องยางเร็วครับกระโดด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 ไปเลย เอาเบิ่งความเร็วความแรงของเขาครับ Super เอ็กซ์ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี
งานแนวดีมาสั่ง
<laughs> นุ่มหน่อยลอยโลครับนุ่มหน่อยลอยโลครับโอ้ยทั้งพ่อกล้องทั้งจวดพี่นั่ง ตะกี้ซาคือเต้านี่ ผู้ใหญ่จำเนียนครับผู้ใหญ่จำเนียน นี่ คนขับรถแมคโครนั่นโสดนะครับพี่น้องโสดครับเพราะท่านมีผู้เสียผู้สาวเด้อพี่น้องนะครับ เสียเปาครับนุ่มหน่อยลอยโลครับ เบิ่งความเร็วความแรงของเขาครับผม มื้อนี้ผมมาคันเดียวครับ มาได้คันเขียวหวานของผมคันเดียว มาแลนรวมครับพี่น้องมาแลนรวม คนบอกคนจากพวกเก่านะครับ นายดินนายดินนะครับ ต่อไปผมอาจจะเปลี่ยนชื่อช่องไหมนะครับอาจจะเป็นดัมซิ่งทรัพย์สิงห์ทองนะครับ อ่า คันนี้งามแห้งนะครับชิดอย่างเดียวว่าท่านล่าง อู้ครับมองเอาดิน โน่นๆมาครับ มีแต่โฟกแท้ได้ไหม มาครับสับเตาเอ้ยสับกระต่ายมาเลยพี่น้อง โอ้เข้ากันใช่ปะอีเขียวกับรอยสี่สิบเนี่ยไหม โอ้
กลางสนามครับระวังหลังมานะครับ
<laughs> โอ้ ก็จะถึงยางเลี้ยวหลายพ่อนะ ก็ถึงยางเลี้ยวหลาย เออเดางับงับเดางับงับไปสิ สุดยอดครับ โกเบโก้นะครับร้อยสี่สิบ Super เอ็กซ์ เอ็ม นี่เป็นตัวสุดท้ายนะครับที่ จะเป็น Mark Ten นะครับ ตรงนี้ก็เป็นร้อยสี่สิบ ตัวใหม่ ไปแล้ว งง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 ไปแล้ว โอ้รอรอรอเอ้ยยองรถจากของ นี่ครับ เดี๋ยวพามาชม ความเร็วของเขา ทีมงานนี้ก็มีอยู่ สามคัน มีเมก้าสองคันนะครับ คันนี้สองร้อยสิบ คันนี้เอ่อสองร้อยสิบนะครับ เอช โอ เอ เกียร์ อี เกียร์ อี คันนี้เกียร์ อี นี่ อันนี้ร้อยเก้าห้าแล้วก็ในคันนี้ครับรถหล่อครับรถผมเองรถเสียดินนี่อ่า แมวเอา นี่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 มาดูนี่มาดูนี่นี่ นี่นี่มาดูนี่นี่ เนี่ย คนขับนี่โอ้ยโคตรลีลาเลยครับวันวันหนึ่งนี่ ไม่ถึงร้อยเที่ยวครับรถเร็วอยู่แต่คนขับลีลาครับ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวสักพัก ก็จะหยุด ไม่หยุดไม่รู้หยุดอะไรหยุดทำหาอะไรไม่รู้ แล้วก็หยุดตักไปตักไปก็หยุดปุ๊บอ้าว เมื่อเช้าก็จะได้ตักครับเดี๋ยวอัดจระบงจระบี ลูกปงอะไรรู้แจ็คไม่รู้ไม่รู้ทำอะไรนะครับนี่ คนขับนี่ไม่รู้ทำอะไร ไม่ยัง พุทธาบ่ สวยครับคันนี้แต่เสียอย่างเดียวเอว เอวเริ่มหลวมครับเอวเริ่มหลวมเริ่มกระเพื่อมกระเพื่อมอย่างนี้ครับเพราะว่าหนักคนขับครับ คนขับก็ร้อยกว่าโลแล้วนะครับ เสียน้อยร้อยโล เอามาแม่มาแม่ เอาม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 าเร็วเร็ว นี่เมกานะครับ คอมมันเร็ว อันนี้คอมมันเร็วนะครับ นิ่มมาก สมกับ ที่เขาเป็นโกเบเอ้โกเบโก้อย่างนี้ครับเร็วมาก นี่ก็เป็นเมกานะครับอันนี้เป็น พี่เอครับพี่เอครับ หนุ่มโสดคันนี้ก็หนุ่มโสด หนุ่มโสดเยอะนะครับทีมงานนี้ มีผมคนเดียวครับที่ไม่โสด ฮ่าฮ่า บอกได้เลยครับว่าเร็ว รุ่นนี้นี่เป็นรุ่นสุดท้ายก่อนที่จะเป็น อ่า Mark Ten นะครับ หัวเก๋งตัวสุดท้ายนะครับผมชอบเหมือนกันนะรุ่นนี้นะ แต่ความชอบผมที่สุดก็คือสองร้อยนะครับ มีทีมงานผู้ใหญ่จำเนียนครับเสียเปา เสียน้อยร้อยโล ต้องเขาแหละนะครับโอ้มีสติกเกอร์ สติกเกอร์อริยะด้วยครับแต่เป็นของทรัพย์สิงห์ทองนะ <laughs> สติกเกอร์ผมนะครับ นี่ ไป ทำไมรถรุ่นนี้มันตักไม่ถึงเต็มมุ้งกี่สักทีครับ ตักทีละครึ่งทีละอะไรไปก็อะไรไปนะครับไม่เต็มมุ้งกี่สักที เออ ตักอะไรตักให้มันเต็มเต็มมุ้งกี่หน่อยก็ไม่ได้นะครับตักมันล้นล้นไปเลย เนี่ยเห็นไหม โอ้ยมุมนี้สวยมาก อาศัยว่าเร็วครับอาศัยว่าเร็ว เร็วจริงครับ อ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากติดตามช่องด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ